ครับ สวัสดีครับ สำหรับนักเรียนนะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2เนาะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องเดิมอยู่นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของสถิติครับ ก็จะครูจะมาพูดให้ฟังในเรื่องของการแจกแจงความถี่นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าการแจกแจงความถี่เนี่ย จะช่วยเราในการเรียนเรื่องฮิสโตแกรมเนาะ ซึ่งการแจกแจงความถี่นะครับ เป็นวิธีการทางสถิตินะครับ ที่ใช้ในการจัดข้อมูลที่มีอยู่ หรือว่าเราเก็บรวบรวมมาเนี่ยให้อยู่เป็นพวกๆนะครับ เพื่อความสะดวกในการนำเสนอข้อมูลเนาะ แล้วก็ความสะดวกในการวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านั้นด้วยนะครับ สิ่งที่เราควรคำนึงถึงในการแจกแจงความถี่นะครับ ก็คือ 1 ข้อมูลดิบนะครับที่มีจำนวนน้อยนะครับ ให้เรียงข้อมูลจากมากไปน้อยนะครับ หรือเรียงลำดับจากน้อยไปมากนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นข้อมูลดิบนะครับที่มีจำนวนมากตั้งแต่ 30 จำนวนขึ้นไปนะครับ ให้แจกแจงความถี่นะครับ โดยใช้ตารางซึ่งการแจกแจงความถี่ที่เราจะเรียนกันในเรื่องถัดไปเนี่ยก็คือการแจกแจงความถี่นะครับในรูปแบบของตารางแจกแจงความถี่ ซึ่งการสร้างตารางแจกแจงความถี่นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย 5 ขั้นเนาะ ขั้นแรก บอกว่า หาข้อมูลต่ำสุดแล้วก็ข้อมูลสูงสุดนะครับ ก็คือจะกำหนดข้อมูลมาให้ 1 ชุด ให้เราหาข้อมูลต่ำสุด แล้วก็ข้อมูลที่น้อยที่สุด ต่อไปขั้นที่2นะครับ หาพิสัยนะครับ พิสัยของข้อมูล พิสัยหาได้จากอะไร หาได้จากค่าสูงสุด ลบกับค่าต่ำและต่ำสุด เราก็จะได้ค่าพิสัยโอเคไหมครับ ต่อไปขั้นที่ 3 เราจะกำหนดจำนวนอันตรภาคชั้นตามความเหมาะสมนะครับ โดยทั่วไปเนาะระดับเราม2นิยม 15ถึง15 เท่านั้นนะโอเค ซึ่งจำนวนอันตรภาคชั้นหาได้จากพิสัยที่หามาจากขั้นที่ 2 ถูกปะหารด้วยความกว้างของอันตรภาคชั้น ซึ่งความกว้างเนี่ยไม่ต้องกลัวครับ เดี๋ยวโจทย์กำหนดมาให้แน่นอน ขั้นที่ 4 นะครับ อ่านข้อมูลทีละตัวพร้อมทั้งเขียนรอยขีดจนครบทุกตัวเดี๋ยวรอยขีดเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันในเรื่องถัดในตัวอย่างถัดไปเนาะแล้วก็ขั้นที่ 5 นับรอยขีดแล้วเขียนจำนวนช่องลงในความถี่เดี๋ยวจำนวนช่องความถี่เป็นยังไงเดี๋ยวไปเรียนกันในตัวอย่างถัดไป ตัวอย่างนี้เลย ตัวอย่างที่ 1 เขาบอกว่า จากการสำรวจอายุของผู้ที่ซื้อบัตรภาพยนตร์แห่งหนึ่งจำนวน 40 คนได้ข้อมูลดังตารางข้อมูลมีถึง 40 แน่แสดงว่ามันค่อนข้างเป็นข้อมูลดิบที่ทำไมล่ะครับ ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเราจะนำเสนอเขาในรูปแบบของตารางแจกแจงความถี่ใช่ไอ้เจ้าตารางแจกแจงความถี่เนี่ยก็จะมี 5 ขั้นตอนในการทำเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเราทำกันอะไรอย่างไรลำดับที่ 1 เลย ขั้นที่ 1 เนาะ ขั้นที่ 1 ดูซิว่า เนี่ยข้อมูลที่เขาให้มาครับ สำรวจอายุของคนที่เข้าไปดูหนังเนี่ยซื้อบัตรดูหนัง ข้อมูลต่ำสุดอายุต่ำสุดคือเท่าไหร่ ดูซิลูก อายุต่ำสุดครับ อายุต่ำสุดคือ 10 เท่าไหร่ครับ 12 ส่วนอายุสูงสุด และอายุสูงที่สุด คือเท่าไหร่ 54คือ 54 นะครับ เพราะฉะนั้นเราได้ข้อมูลอายุต่ำสุดกับอายุสูงสุดละ ขั้นที่ 2 เราหาพิสัย เราก็จะหาพิสัยได้ พิสัยเกิดจากสูงสุด ลบ ต่ำที่ ต่ำอะไร ต่ำสุดจำไว้เลยนะครับว่า ถ้าเรารู้ข้อมูลอายุต่ำสุดกับสูงสุดเราหาพิสัยได้เลย ซึ่งสูงสุดของเราคือ 54 ลบกับอายุที่คนน้อยที่สุดคือ 12 เพราะฉะนั้นคำตอบของเราคือ 42 เราก็จะได้พิสัย พอได้พิสัยเสร็จปุ๊บข้อนี้ลืมบอกว่าความกว้างนะครับกำหนดให้เท่ากับ 10 เนาะ ความกว้างอันตภาคชั้น 10 นะครับเพราะฉะนั้นขั้นที่ 3 ขั้นที่ 3 นะครับ เราก็จะกำหนดความกว้างกำหนดความกว้างของอันตภาคชั้นต้องกำหนดไหมไม่ต้อง เพราะว่าความกว้างได้มาแล้ว โจทย์ให้มา ต่อไปเราก็จะหาจำนวนอันตภาคชั้นนะครับ หาจำนวนอันตภาคชั้นนะครับ เท่ากับพิสัยนะครับ หารด้วยความกว้าง พิสัยของเราคือเท่าไหร่นี่ 42 ความกว้างคือ 10 เท่ากับ 4.2 จำไว้นะครับว่าเวลาเราหาจำนวนอันตภาคชั้น ถ้าเป็นทศนิยม ให้ ปัดขึ้นเลย ปัดขึ้นเลย อันนี้เป็น 4.2 ก็ปัดเป็นเท่าไหร่ เป็นกี่ชั้น อันนี้คือ 4.2 ชั้นใช่ปะจำนวนอันตรภาคชั้น เราก็ปัดขึ้นเป็น 5 ชั้น ไม่ว่าจะเป็นจุด 1 จุด 2 จุด 3 จุด 4 จุด 5 นะครับ ให้เธอปัดขึ้นเลย ไม่ต้องสนใจนะครับ ก็คือถ้าหาจำนวนอันตรภาคชั้นเป็นทศนิยมปุ๊บให้ปัดขึ้น ตอนนี้เราได้ครบ 3 ขั้นละ ต่อไปเราก็จะเริ่มสร้างตาราง เรารู้แล้วว่าตอนนี้เรามีจำนวนอันตรภาคชั้นทั้งหมด 5 ชั้น ใช่ปะต่อไปเราก็จะสร้างตาราง สร้างตารางจากไหนสร้างตารางจากข้อมูลที่มีตอนนี้แหละสร้างตารางจากที่เรามีนะครับ สร้างตารางจากข้อมูลที่เรามีตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสร้างตารางยังไงครูสร้างตารางก่อนเลยปึ๊บปึ๊บได้ตารางแล้ว ตารางครูก็จะแบ่งออกเป็นอีก 3 ช่องโดยที่ นักเรียนรู้อยู่แล้วว่าความกว้างของเราตอนนี้เรามีจำนวนทั้งหมดกี่ชั้น 5 ชั้นนะครับ เราก็ขีดไปเลย 5 ช่อง 1 2 3 4 แล้วก็ 5 เรารู้อะไรบ้างตอนนี้เรารู้อายุ จริงไหมครับ เรารู้อายุ เป็นปี เรารู้อะไรอีก เรารู้ว่าเราจะต้องใส่รอยขีดแน่นอน เรารู้อะไรอีกครับ เรารู้ว่าเราจะต้องหาความถี่ หรือว่า f เล็กนั่นเองสัญลักษณ์เขาอ่ะมาดู ตอนนี้ นักเรียนสังเกตไหมว่า เรามีข้อมูลอยู่ชุดหนึ่งเมื่อกี้จำได้ปะเรามีข้อมูลอยู่ชุดหนึ่งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะเอามาให้ละจัดมาให้แล้วหนึ่งซึ่งข้อมูลเนี่ยเรามีอยู่ละ40 คนเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นอายุเนี่ยอย่างที่รู้เลยเมื่อกี้เนี่ยอายุต่ำที่สุดคือ 12 อายุสูงที่สุดคือ 54 เพราะฉะนั้นเนี่ยความกว้างของอันตรภาคชั้นเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันเท่ากับ 10 มีจำนวนชั้นทั้งหมด 5 ชั้นไม่ยากละคันนี้เธอดูนะจำนวนอันตรภาคชั้นใช่ไหม เท่ากับ 5 ความกว้างก็คือระยะห่างนั่นแหละ ถ้าเอาง่ายๆนะครับ ถ้าพูดไม่ให้งงอ่ะเดี๋ยวดู ครูจะเริ่มที่ 10 ไปถึง 19 คือชั้นที่ 1 ดูนะครับว่า 10 ถึง 19 ห่างกันเท่าไหร่ ห่างกัน 10 รวม 10 ไปด้วยนะครับ ก็จะเป็น 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 เห็นไหมครับว่าห่างกันอยู่ 10เพราะฉะนั้นชั้นต่อไปก็ต้องเริ่มที่ 20 ถึง 29 ชั้นต่อไปก็เป็น 30 ถึง 39 ชั้นต่อไปก็จะเป็น 40 ถึง 49 ชั้นต่อไปนะครับก็จะเป็น 50 ถึง 59 น่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูรอยขีด มาดูรอยขีดเนาะดูที่ครับว่าช่วงอายุเนี่ย 10 ถึง 19 เนี่ยมีกี่คน นั่งไล่เลย 10 ถึง 19 ดูในแถวนี้ แถวแรกเนาะ เดี๋ยวไฮไลท์ให้แล้วกัน แถวนี้ แถวสีเหลือง ชมพู แดง แล้วก็ให้อีกสีหนึ่งเป็นสีม่วงแล้วกัน สีม่วง ไล่ดูไปทีละแถว แล้วก็ขีดไปทีละขีดดูนะครับ ช่วงอายุ 10 ถึง 19 ปีมีกี่คน นักเรียนดูแถวที่ 1 มีกี่คน มี 15 ใช่ไหมครับ ยังไม่เกิน 19 ใช่ไหม 1 ขีดไปเลย 1 มีอะไรอีก 15 อีก 2 หมดย่างแถวแรก อ่ะ หมดแล้ว มาดูแถวที่ 2 นะครับ มีอะไรครับ 14 ขีดไปครับ มีอะไรครับ 12 ใช่ปะตอนนี้เรามี 4 ตัวแล้วให้เรารู้ใช่ไหมครับ 12 แล้วลงมาอีกก็มี 17 ขีดไป ครบ 5 ปุ๊บให้ขีดแบบนี้นะครับ 17 แล้วก็มี 14 อีกตัวหนึ่ง แล้วก็มี 15 อีกตัวหนึ่งถูกไหมครับ มี 10 อะไรอีก 14 อีก 1 ตัว ดูแถวถัดไปมีอะไรอีก มี 18 18 2 ตัวเนี่ยใช่ไหมครับ แล้วก็มี 12 กับ 18 อีก เพราะฉะนั้นความถี่หาได้จากไหนครับ หาได้จากการนับจำนวนรอยขีด เธอดูรอยขีดสีเขียวของครู มีทั้งหมดเท่าไหร่ มัดแรกมี 5 มัดที่ 2 มี 5 เป็น 10 บวกอีก 2 ขีด ความถี่ของเราก็จะเท่ากับ 10 2ต่อไป 20 ถึง 29อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนสีให้ สีชมพูแล้วกัน 20 ถึง 29 แถวแรกเลยดูซิลูกมีอะไรบ้าง 20 ถึง 29 ก็จะมีอะไรครับ มี 23 ขีดไปเลย 1 ขีด 22 ขีดไปอีก 1 ขีด หมดหรือยัง แถวแรกหมดแล้ว ไปดูแถวที่ 2 มีอะไรอีกครับ 26 26 มีอะไรอีก 24 26 24 แล้วก็มี 26 อีกใช่ไหมครับ แล้วก็มีอะไรอีก 23 อีก 1 ขีด ใช่ไหมครับ ต่อไปแถวต่อไปแถวสีแดง แถวสีแดงมี 25 มี 25 มี 27 27 แล้วก็มี 26 แล้วก็มี 26 นะครับ เพราะฉะนั้นเหลือแถวสุดท้ายคือแถวสีม่วง อ่ะ มี 28 28 หมดหรือยัง มี 28 นะครับ ตอนนี้เรามี 10 ตัวแล้ว แล้วก็มีตรงนี้อีก 28 ขอโทษ มองไม่เห็น เพราะฉะนั้นความถี่ของเราก็จะเท่ากับ 10 เท่าไหร่ครับ 11 ดูในช่วงต่อไปเนาะ ดูช่วงถัดไปก็จะเป็น 30 ถึง 39มาดูแถวแรกเลยแถวสีเหลือง 30 ถึง 39 ก็จะมี 1 2 ใช่ปะ3 4 4 อันเนี่ยเธอก็ขีดไป 4 ขีด 1 2 3 4 แถวถัดไปมีอีกอันหนึ่ง 2 3 มีอีก 3 อัน 1 2 3 อันถัดไปมีอีกไหมครับ มี 32 อีกตัวหนึ่งอันถัดไปมีอีกไหมครับ มี 35 อีกหนึ่งนะครับ 35 แล้วก็มี 34 หมดแล้วเพราะฉะนั้น จบไปแล้ว ความถี่ของเราก็จะเท่ากับเท่าไหร่ 10มาดูตัวถัดไปคือ ช่วงถัดไปคือช่วงที่ 49 40 ถึง 49 เนาะ 40 ถึง 49 เธอดูแถวแรก มีแค่ตัวอะไร 45 1 ตัวละ ขีดไปเลย 47 2 ตัว 46 3 ตัว 43 43 อีก 2 ตัวนะครับปึ๊บ เพราะฉะนั้นความถี่ของช่วงที่เป็น 40 ถึง 49 คือเท่าไหร่ คือ 5ต่อไปคือ 50 ถึง 59 เหลือแค่ 2 ตัวเลยตอนนี้ เหลือแค่ 2 ตัวเลยนะครับ ก็คือตัวไหน ตัวที่เป็นนี้ 53 กับ 54 ก็เป็นแค่กี่ขีด 2 ขีดก็คือ 2 เพราะฉะนั้นนักเรียนดูนะครับ ถ้าเราทำถูก ช่องสุดท้ายช่องรวมช่องนี้ ความถี่เนี่ยถ้าบวกกันทั้งหมดเนี่ยถ้าเราทำถูกนะครับ จะเท่ากับจำนวนข้อมูลที่มีคือ 40 คน เพราะฉะนั้นเธอดู 12 บวก 11 เป็นเท่าไหร่ครับ 12 บวก 11 เป็น 23 23 บวกอีก 10 เป็น 33 33 บวกอีก 5 เป็น 20 เป็น 38 38 บวกอีก 2 เป็น 40 เพราะฉะนั้นครูทำถูกแล้วเนาะมาถูกแล้ว เพราะฉะนั้นนักเรียนดูนะครับ เวลาเราสร้างตารางแจกแจงความถี่เนี่ย เราสามารถตอบได้เลยว่า ผู้ซื้อบัตรเข้ามาชมเนี่ยมีอายุน้อยที่สุดเนี่ยมีอายุกี่ปี ฮะมีกี่ปีเธอว่า 10 เท่าไหร่ 12 จริงปะ ผู้ซื้อบัตรเข้าชมที่มีอายุมากที่สุดมีอายุเท่าไหร่ 54 เพราะฉะนั้นผู้เข้าบัตรที่มีอายุไม่ถึง 20 ปีมีกี่คน ไม่ถึง 20 ปีมีคน มี 12 ก็ดูช่อง 10 ถึง 19 เพราะไม่ถึง 20 ใช่ไหมครับ ใช่ ต่อไปก็คือผู้เข้าบัตรที่มีอายุตั้งแต่ 30 ถึง 49 มีกี่คน มี 10 คน ใช่ไหม ใช่ไหม 30 ถึง 49 30 ถึง 39 มี 10 คน แล้วเขาบอกว่าช่วงอายุ 30 ถึง 49 มีคน เธอก็ต้องดูตั้งแต่ ช่วงนี้ จนถึงนี่ จริงปะ30 ถึง 49 ก็มีทั้งหมด 15 คน เพราะฉะนั้นตารางแจกแจงความถี่เนี่ยช่วยให้งานเธอทำไมขึ้นละง่ายขึ้นสำหรับตารางแจกแจงความถี่นะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับกลับไปดูในส่วนของดอกจันไว้เลย ในเรื่องของการสร้างตาราง แล้วก็ส่วนที่ครูไฮไลท์ไว้ส่วนนี้ นักเรียนจะต้องจำให้ได้นะครับ โอเคสำหรับการสร้างตารางแจกแจงความถี่นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ